สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมานาคือเก้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหาแกงเห็ดนางฟ้ากินข้าวเที่ยงพี่น้อง เห็ดนางฟ้า แบ่งเอามาแต่บ้านพูดแล้วมื้อเช้านี้สะแพนหนึ่งอยู่บ้านก็ได้พี่น้องวันนี้ก็สิมา แกงเนาะ แกงใส่ผักอีตู่พี่น้อง ตำมักพริกใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปข้างหม้ออยู่ตารางพุ่นแหละ ไฟอยู่ตารางมีเทิงเฮือนบ่มีขี้ข้านดังอยู่เทิงเถียง มันดังยากพี่น้องลมๆ
จะดังตลาด
นี่ก็ไปอันแกงอยู่ตารางพุ่นเลยเนาะ
มันลม
โอ้
มันลมมันไม่ได้ดังถึงยังผิวถึงอ่ะ
มันลม ยังมันปิวสยาเนี่ยแล้วก็มันอันนี้เนี่ย
อู้
ตำพริกใส่ลงไปเลยเอาไปข้างอยู่ตาราง ขดเขาเดียวก็ซุกดอกเนาะ แต่เขาเบื่อเด็ดจักหน่อยพี่น้องเว้ย ไปติ้วแก่ไปเลยก็เลยไม่ได้ใส่ดอกพี่น้องเฮ็ดอันนี้เนาะ หนาวหนาววันนี้ลมแห้ง หนาวเนาะลมแห้งนี่แหละ
คนดื้อ ดื้อ ดื้อ
มิกี้กะไม่ได้อยากมาลิ้นน้ำอยู่บน เฮ็ดกินนี่นะ ลิ้นน้ำโจ๊กเสื้อแขนยาวเปียกเมื่อเช้านี่ก็เปลี่ยนให้ทะเลโตเลยตั้งแต่เช้ามานี่ จกจนหอดผิวก็เปียกหมดแล้วเสื้อแขนยาว
เห็ดเห็ดรักอะไรแบบ หนึ่งนะกิน นะบอก
เออ หนึ่งในขี้ดินมาแล้ว
หนึ่งนะที่ดินแบบ มุ้งที่อยู่บ่
มุ้งซื่อๆแล้วก็ข้างนี่แหละ บ่ข้างมันก็ล้มอู้แล้ววะ เอาพื้นไม้เสือกใส่เพื่อบ่ให้ไผ่มอดน้องน้องมันบ่ได้มอดได้ไม้เสือก ไม้เสือกที่ก็จะใส่ดัง คนอยู่ไฟอยู่ยังนะ ที่เท่ากับข้าวงามค่ะไม้เสือก มันล้มทุกครั้ง แต่ว่า ย้ำล้มนี่ ดังไฟกับ ข้างหม้อนั่นหม้อนี่กับนั้นนี่ได้พี่น้องลมมันผัดไปผัดมาเนาะ ห่านมันก็คักที่เท่ามันก็คักไม้เสือกนี่คักมันเบิดนะ เวลาคนอยู่ไฟไม่ต้องใส่ไม้เสือกเลยพี่น้องเลย ข้างหม้อมันก็ เอาน้ำลายบดอีกแล้ว ตอนเฮ็ดข่อยพี่น้องเจ้าว่าตอนใหญ่พุ่นพี่น้อง มันมันผดนี่น้ำมันออกน้ำลายได้นี่บ่ได้ยินหรอกแต่ว่าใส่ข้าวเบือก็มาพริกลงไป ตอนใหญ่โพดกับบ่จักเนาะ ย่ามันหมักกินตอนแบบนี้พี่น้องเลย ลูกดิกเอ้ย อุ้ย แล่นน้ำหลดเวลาพระเจ้าเมื่ออยากเมื่อน้ำ เบิกสวนมัน อุ้ยลมแหงพี่น้องเอ้ยสมอกะหล่น หน่วยซุกมันได้มันหล่นแบบนี้นะเก็บกินนี่โบฟาดปันใด ก็ฟาดอยู่ดอกแต่แบบว่ามันก็สิบริฟาดสมากอ่อนมันเนาะ มันแก่เลยเด้ อู้ลมแห้งเลย ผักสมอหล่นกองอยู่ มันแก่แล้วกินสีไข่กว่าหมากอ่อนเด้พี่น้อง กินกับเจียวปลาแดก อ่ะ ตัวใดมันหล่นลายมือแล้วมีแมงอยู่จอนั่น ยาระบายสันเลิศ เออเออมันยังยมหัวนี่ สวนมันสมข่อยก็ ยามนี่ก็เห็นก็เจ้าขวัดมันเริ่มทยอยทยอยขวัดมันเลยนะ ตามร้านมันที่ก็เจ้าหับซื้อมันก็ ก็เริ่มแบบ มีคนไปขายแต่กับท่านได้ลายก็จะกำลังเริ่มขวัด เห็นตามเฟซบุ๊กบางคนเนาะ ของสุภาพกับจักซีอดได้ฮอตไซด์แล้วพี่น้องเอ้ย ลำบากขาดเคินนึงแห้งกะเจ้าก็สิได้ขวัดแต่กะในใจก็ยังไม่อยากขวัดหรอกเนาะ ป้าไว้พูดอีกสักเดือนสองเดือนจังขวัด ให้มันเต็มที่กว่านี้ก่อน เพราะว่าเขาก็บ่ได้ปลูกแต่หัวปีปันใด บางคนปลูกเจ้าขวัดก็จะปลูกแต่หัวปีแต่ก่อนๆเขา ตัวปลูกก่อนมันผัดตายแล้วมาปลูกใส่ใหม่เด้เนาะ ก็เสียหายไปน้ำเนกอะ แถวห่มไม้นี่จะเป็นหัวหรือบ่ บ่งบ่งเป็นบ่งบ่เป็นนะไปหลอกเบิ่งกะ เป็นบ่อนแตกเหิบแน่บ่อนมาเห็ดแน่ คำย้ำขวัดมันก็คือสิได้ออกมานะคู่มือคู่มือเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ขวัดมันฝักมันกว่าจะแล้วเขาบ่มีเครื่องฟานคือกระเจ้าเนาะ บ่ได้ลงทุนเครื่องฟานดอกพี่น้อง ใส่แห้งคนนี่แหละฝักเอา บ่เงินก็บ่ได้หลายปานนั้นอันนี้ก็จักสิจุบค่านั่นหรือบ่เนาะ ค่าให้กับเจ้าไทยอันนี้ให้กับสองล้านกีบพี่น้อง ปีกายนี่สองล้านกีบแล้วก็ ค่าซื้อลำมันมาสองลบสามเหล่าก็ รวมๆแล้วก็เฉลี่ยค่านั่นค่านี่ก็ประมาณสามล้านนี่แหละ ขายมันบ่ฮู้สิได้จุบทุนหรือบ่นะ นี่ก็อุตส่าห์เอางัวน้อยลงใส่ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปดิไปเบิ่งหม้อก่อนว่าจะเว้าเรื่องมัน มุม มาแต่ใช้มุม โอ้ไผ่สิลาบกระจง ไผ่รวบไผ่รวบ มันกำลังเริ่มฮ้อน ใส่แต่หมักพริกกับข้าวเบื่อเด้ยังบ่ทันได้ใส่อิหยังเลย โอ้ตู้น้ำเฮ็ดออกลงบักลายหนึ่งบัดนี้ ตักน้ำออกอีกแล้ว ตักน้ำออกก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำมันลายโพด บ่แซ่บ บ่ค่อยสดเพราะพี่ลึกดอกน้ำค่ะ เอาออกอีกออกอีก ปักพริกกับข้าวเบื่อไปในน้ำหมดแล้วนี่ ใส่ปลาแดกก่อน ปลาแดกจะเป็นนัว ขาดบ่ได้ดอกแป้งนัวนี่ มันล้มไผ่มันอ้วนหันอ้วนนี่ ปลาแดกอยู่หน้านี่เหมาะสำหรับกินส้มสุดๆเลยพี่น้องกินมะขามกินนั่น มักสมมอ โอ้ยควันไฟพี่น้องเอ้ย ลมมันผัดควันไฟของตา มาทรงโตก็มานั่งเผาหน้าสลอนอยู่ ลูกดิก อ้าวบ่วงก็บ่ได้เอาลงมาแต่ว่าปุกปลาแดกโพดเนาะพี่น้อง พักอีตู่ ปรุงหม้อปรุงหม้อผมอยากกินที่ผม ถอยไฟออกก่อนพี่น้องเอ้ยมันลุก ลุกโพด เป็นอันแล้วพี่น้องแกงเห็ดของเราก็ได้ ไปซีมเบิ่งอยู่เทิงพูนแหละ ผ่านเรือยังกระเติมใส่อยู่เทิงพูนเนาะ กับบ่ท่านได้กินให้เบิ่งเนาะพี่น้องกับบ่ท่านได้หิวก็สิเลยว่าสิลง พ่อมิวกี้ชวนไปสอนอยู่น้องพูนสิลงน้องซะก่อน มาจังสิกินเนาะ อ่ะมิวกี้ก็กินเห็ดแม่เพิ่นกินก่อน มิวกี้ก็กินเห็ดเผ็ดอยู่ได้พี่น้องเพิ่นเผ็ดเลยเด้เด้
มา
มื้อเช้านี่ก็สะแพนหนึ่งอยู่เพื่อนเพิ่นก็กินไปหลายดอกเติม
นะ
ป้อนข้าวกับไข่ก็บ่กินเช้านี่ บ่กินช่วงนี้เด็กน้อยบ่กินข้าวทั้งมิวกี้แล้วก็พลอยใส่ บอกกินอีหลีรอได้พี่น้องคำเดียวก็บ่กินอีหลีค่ะ
นะ
ป้อนยังก็บ่กินเอายังให้ก็บ่กิน ทิ่มเลยเด้ค่ะเผ็ดล่ะ ยัง เออ กินตัวเดียวนั่นแหละค่ะ
อันนั้นลอง
ไหวไหวเออเพิ่นเผ็ด โอเคพี่น้องไปก่อนเนาะมิวกี้มักไห้น้ำก้น เห็นลงเทียงไปแล้วไห้น้ำก้นแล้วเบิดเท่านั้นจากไปลิ้นแถวนะ ก็พรคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะผู้แหละบันนี้ไปหา อี พี ต่อไปก็ หาสอนกุ้งบ่ฮู้สิได้หรือบ่เนาะอากาศหนาวๆเด้อขี้ข้านอยู่ได้พี่น้องแต่ก็ หากินเนาะบ่สอนก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยก็ไปหาเบิ่งเนาะคลิปสอนกุ้งว่าสิได้หรือบ่สอนกุ้งสอนซิว ให้มิวกี้อยู่น้ำยายเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย